อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอเป็นไรเปล่านี่แล้วนี่มันใครนี่มันใครนี่มันใคร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจใจตั้งสติตั้งสตินะ ใจ
เขากลัวเธอ
ใจเย็นใจเย็น
มันเข้ามาถึงมันก็ถอดกางเกงเลยอะ
ไอ้บัว ใจเย็นใจเย็นใจ
แล้วก็เขาไม่เคยเจออย่างนี้เลยเธอ
ไม่ร้อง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  ยาเธออยู่ไหน
โอ๊ยปวดหัวกลัวเธอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เธอเรียกตำรวจเธอเรียกตำรวจ
เธอเธอเธอเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์เธอชาร์จอยู่ไหนโทรศัพท์เธอชาร์จอยู่ไหน
แล้วเธอกลับมาทันได้ไงอะ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ไง
ของเขาอะเธอ มันไม่น่าเธอทำอะ
ไม่ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกมันน่าจะหลับอยู่ สรุปมั้ง
เขาเห็นมันเป็นนิติหมู่บ้านน่ะเขาก็เลยมันมันบอกว่ามันจะแค่ขอชาร์จแบตเขาก็เลย
ไม่เธอเธอเข้าใจป่ะว่าเธอเป็นผู้หญิงนะเธอเป็นผู้หญิง
เขารู้เขารู้
ไม่ไม่ใช่ฟังฟังนะเธอตั้งสติอ่ะนั่งนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เขาหัวใจเต้นหัวใจจะไม่ออกอะเธอ
นั่งลงแล้วตั้ง เออ <coughs> เป็นนิติจริงมันมันจะเข้ามาทำอะไรก็ตามแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราอยู่คนเดียว ใช่ไหมฮะ เราอยู่คนเดียวนะเออเราจำไว้เราอยู่คนเดียวเราไม่ไม่ไม่ไว้ใจใครเลย
เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเขาเธอ
ไม่ต้องไว้ใจใครเลย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกคน
เขารู้แล้วเขารู้แล้วต่อไปเขาไม่ทำแล้วเธอ เขากลัวไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเขากลับมาไม่ทันนะ ใจเย็นๆใจเย็น
มือเขามันสั่นไปหมดแล้วอะเธอเอามันออกจากบ้านเลยได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆโทรแจ้งตำรวจได้ไหมโทรเออโทรแจ้งตำรวจก่อน
โทร เธอโทรเลยเขาไม่ไหวแล้วปวดหัววะเธอ
เอ้ยเครื่องนี้แบตมันจะหมดเอาโทรศัพท์เขามาเอาโทรศัพท์เขามา
เขาไม่เคยคิดว่าจะเจออย่างนี้ถ้าเธอถ้าเธอแบบว่า ถ้าเธอมาไม่ทันเขาจะเป็นยังไงอะเธอก็เกลียดมันนะ
เออใจเย็นเย็นเธอใจเย็นเธอใจเย็น
เอาแม่งจะเข้าคุกเลย
ล้นหมดแล้วเนี่ย
แล้วมันอยู่ในหมู่บ้านเราอ่ะเธอมันเป็นนิติอ่ะเขากลัวว่ามันจะมีพวกอีกไหมอ่ะ
เออ
มันเอี่ยวกันว่าเธอ
มัน อันนี้ไม่รู้เลยเราเราเราแจ้งความก่อนนะฮัลโหลครับตำรวจมาครับ ครับครับ ใช่ครับมีแจ้งแจ้งแจ้งเหตุครับผมมีคนเข้ามาข่ม
เขากลัวมันตื่น
บ้านเลยครับในในบ้านเลยครับในบ้านเลยครับ
บอกให้รีบมาเลย
รีบอ่ารีบมาเลยครับตอนนี้ ใช่ใช่ใช่ครับไอ้นี้ ไออยู่ในบ้านเลยครับใช่ครับใช่ครับ อ๋อบ้าน บ้านเลขที่สิบ ครับ ครับครับ ครับครับครับ
กลัวมันตื่นที่รักเอามันออกไปก่อน
เธอใจเย็นเธอใจเย็นเดี๋ยวเรารู้มันเอง
เย็นไม่ไหวแล้วเธอเขากลัวไปหมดแล้วเนี่ย เขากลัว
โอเค
เธอลากมันออกไปจากบ้านก่อนเลยเขาเขากลัวที่รัก
เธอเธอเธอนั่งนั่งลงก่อน
เขากำลังจะโดนมันตื่นนะเว้ยเขาใจเย็นไม่ได้แล้วเธอ
อ่าอ่ารู้รู้รู้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ